สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทักทายไปยัง ทั่วโลกเลยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สาวมุกดาหารพาเพื่อนๆมาดูกีฬาลักบี้เกมนะคะ ก็เป็นกีฬายอดฮิตนะคะของคนที่นี่นะคะ ซึ่งสาวมุกดาหารได้เคยทำคลิปไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็เลยมาทำ คลิปวิดีโอ การแข่งขันรักบี้เกมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้เราแข่งใกล้บ้านนะคะ เพื่อนๆเราไม่ได้ไปต่างอำเภอเนาะบรรยากาศประมาณนี้นะคะเดี๋ยวยังไง สาวมุกดาหารจะ ถ่ายดูด้านหน้ากันนะคะ เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สาวมุกดาหารพาเพื่อนๆ เดินไปดูกีฬาลักบี้นะคะ กีฬาลักบี้ที่นี่ก็จะเป็นที่นิยม ค่อนข้างนิยมนะคะ เพื่อนๆ ค่อนข้างเป็นที่นิยมของผู้คนที่นี่นะคะ ก็จะทำการแข่งใน วัน เสาร์นะคะ วันเสาร์วันเสาร์เนาะก็เป็นกิจกรรม weekend นะคะ ที่นี่เขาก็จะเรียก weekend นะคะ ซึ่งคนจะให้ความนิยมมากๆเลย ก็เหมือนกับเป็นกิจกรรมแบบครอบครัวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ดูรถเต็มหมดเลยค่ะ เขาก็จะมากันแบบ เป็นครอบครัวนะคะ เอาเสื่อมาปูนั่งดูมาเชียร์อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้สาวมุกดาหารกำลังเดินไปนะทุกคน จอดรถไว้ด้านนู้นนะคะ เพราะว่าที่จอดรถมันเต็มมากเลย ที่จอดรถแบบเต็มมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็มาถึงสนาม เมื่อกี้ขับเข้ามาไม่มีที่จอดวนกลับไปใหม่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสนามนะคะ สาวมุกดาหารเคยลง เคยลงแล้วนะทุกคน สาวมุกดาหารเคยลงแล้วนะคะ เคยลงคลิปไปแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ของสนามนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลัดไปทางนี้กัน เข้าได้ไหมนะ ต้องไปเข้าด้านนู้นนะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสนามนะคะ เขาก็จะสลับแข่งไป ในแต่ละเมืองค่ะ ถ้าบ้านเราก็เหมือนแบบไปอำเภอนั้นอำเภอนี้นะคะ ก็เก็บเก็บ เก็บคะแนนไปจนถึงปลายปีนะคะ รอบ final เนาะ นี่ค่ะบรรยากาศสนาม นี่คือสนามแข่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านนู้นกันนะทุกคน รถเต็มมากเลยค่ะ ไม่มีที่จอดเลยอะ่ะ เมื่อกี้เอาไปจอดด้านนู้นแล้วก็เดินมา คนที่นี่จะค่อนข้างนิยมมากเลยนะคะ กีฬาลักบี้เกม ก็เดินมา นี่รถเต็มหมดเลย ไม่มีที่จอดเลยทุกคน เดี๋ยวบรรยากาศ รถเยอะมากเลยอ่ะ นี่ก็มาที่นี่กันนะคะ เขาก็ต้องให้เช็คอินด้วยนะทุกคน เช็คอินนะคะ หรือไม่ก็ลงชื่อเนาะ <laughs> นะคะ ก็เช็คอินนะ เราก็มีโค้ดเช็คอินนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศเป็นแบบนี้เนาะ ไหนล่ะ นะคะ เราก็เดินไปทุกคน สนามนะคะ เป็นแบบนี้ คนก็จะเยอะ คนก็จะเยอะทุกวันนะคะ ทุกอาทิตย์ เราจะเดินไปฝั่งนู้นกันนะคะ วันนี้ก็อากาศดี อากาศดีเหมือนเช่นเคยค่ะ ไม่ร้อน นี่อยู่ในเมืองนะคะทุกคน แต่บรรยากาศมันมีป่า ป่า ป่า ป่าค่ะ มีป่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ